โอเคครับผมก็สวัสดีกับการรีวิวครั้งนี้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเขาเรียกว่าจอยเกมนะครับเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ มีประมาณนี้เลยนะครับ เปิดไฟมารีวิวเลยทีเดียว นี่ครับจะเป็นสีแดงนะครับวนให้รอบกล่องเลยแล้วกันนะครับผม นี่อันนี้จะเขียนว่าอ่า เค อี อาร์ นะครับผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรก็บ่ฮู้คือกันผมเปิดแฟลชนะครับมันไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นหนึ่งข้างในนะครับผม โอเคครับรายละเอียดข้างในจะเป็นประมาณนี้นะครับราคาก็ครับสองร้อยหกสิบบาทนะครับผมเป็นรุ่นอ่าประมาณนี้เลยครับเอ่อ โฟ อะไรนี่แหละแล้วก็เกมครับผมผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะแล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้นี่นะครับเป็น อ่ารหัส คิว อาร์ code สินค้านะครับข้างหลังก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมนี่เป็นประมาณนี้เลยข้างหลัง จะเป็นคำพูดว่า จอยสติ๊กครับผมผู้นำคลาวด์คอมพิวเตอร์จำกัดนะครับผมที่อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็มี คิว อาร์ code ให้สแกนตรงนี้แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เหมือนกับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้คล้ายๆกับฝั่งนี้เลยนี่เห็นป่ะ ประมาณนี้ นี่ครับเป็นรุ่นนี้ครับผมเกมเพเกมเบส พี ซี อะไรสักอย่าง พี เอส สาม สามารถเสียบได้กับ พี เอส สาม นะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเสียบกับ Steam ได้หรือเปล่า นี่ครับมันสามารถเสียบกับ พี ซี เอ็กซ์ หรือว่า พี เอส สาม ก็เสียบได้ครับผม นี่ครับเป็น พี ซี เอ็กซ์ Windows สิบ เสียบได้ครับผมแต่ Windows สิบเอ็ด อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเสียบได้หรือเปล่าโอเค อันดับแรกเรามาแกะกล่องกันเลยครับผม การแกะกล่องนะครับผมจะใช้อ่าตรงนี้นะครับเป็นที่ดึงนะครับผมนี่เห็นป่ะทุกคนมันจะเป็นที่ดึงเนี่ย เนี่ยจะเป็นที่ดึงตรงเนี้ยเออเราก็ใช้นิ้วเลย ใช้นิ้วลงไปดึงเลย นี่ครับหรือว่าแกะ การรีวิวนี่ครับดึงออกแล้วครับผมเป็นไงเปิดมาครับประมาณนี้นี่ครับรายละเอียดนะครับเป็นจอยมี A B C ปกตินะครับแต่ว่ามันจะมีสองอย่างนี้โอเคขอออกมาก่อนแล้วกัน สวยงามครับผมขออนุญาตปิดแฟลชแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมถ้าปิดแฟลชมันจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมจะเป็นแบบสีแดงกับน้ำเงินนะครับ ข้างหลังจะปิดมาประมาณนี้นะครับผมห้อยสายมาอย่างนี้เลยดองแดงประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็เอาสายออกมาแล้วก็ ทำการดึงครับผมเอานิ้วดึงลงมาเลยปึ๊บนี่อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม เกียงบงประมาณนี้นะครับ นี่ครับพระเอกของเรานี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคขอขยับกล้องไปทางซ้ายแป๊บนึงนะครับ การเล่นนะครับจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ นี่ครับเป็นทางซ้ายนะครับ ซ้ายขวา นี่ครับ เราจะเล่นแบบนี้นะครับผม ส่วนมากจอยจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะมีจอยเก่าผมจะเป็นแบบอ่าเดี๋ยวผมเอาจอยเก่าผมมาให้ดูนะครับโอเคครับผมจอยเก่าผมจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จอยเก่าจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนมากมันจะเป็นปุ่มแบบสองอย่าง อยู่ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ จะเป็นซ้ายตรงนี้ ตรงนี้เดินแล้วก็ตรงนี้หมุนเป็นปกติครับผม แต่ตรงนี้คือจะแปลกๆนะครับ นี่ตรงนี้ ส่วนมากตรงนี้นะครับ มันก็ต้องแบบเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ ทุกคน มันจะเป็นปุ่มแบบนี้นะ ตรงนี้คือนะปกติมันจะเป็นปุ่มแบบนี้นะ ถ้าเป็นจอยของแท้นะครับ แบบนี้คือถูกแล้วครับผม แต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นปุ่มแบบนี้ครับผม นี่คือจอยของแท้ แล้วก็อันนี้ก็คือถูกแล้วครับ ถูกแล้วครับ อันนี้คือถูกหมดครับผม ยกให้อันนี้อย่างเดียว แล้วก็มีประมาณนี้ อันนี้อันนี้คือจอยผมไม่รีวิวแล้วกัน จอยเก่านะครับ ซื้อร้านเดียวกันแหละ Advice นี่ครับ จะมีปุ่มแบบนี้เลย รู้สึกว่าอันนี้จะสัมผัสนุ่มกว่า กดนุ่มกว่านะครับ ตรงนี้จะแข็งแข็ง ใช่ ตรงนี้จะแข็งแข็งทุกคนดู นี่นะ นี่ครับ จะเป็นแบบแข็งกดมีเสียง โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นเสียงแบบนี้ อาจจะคล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่าไอ้ตรงกดตรงนี้มันคือต่างจากสิ้นเชิงเลยนะครับผม อันนี้เหมือนจอยแบบจอยแบบของแท้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นจอยแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบที่คีบอะ เข้าใจปะเอาอารมณ์ที่คีบเนาะ โอเค ครับผมก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้น่าจะปุ่ม โฮมนะครับ แล้วอันนี้ก็ปุ่มผมยังไม่เคยลองใช้อ่ะ เดี๋ยวลองไปลองใช้กันนะครับผม เป็นปุ่มโจมตีปกติแล้วก็เป็นจอยแบบนี้นะครับ ใช้ในการนี่มีไฟสองแบบนี้นะครับผม ขยับซ้ายขวา อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยนะครับ ไป โอเคครับ กดเข้าเกมนะครับผมเอ้ย กดผิด โอเค นี่ กดเข้าเกมจะเป็นแบบนี้นะครับผม วิธีการเล่นกดจะเป็นแบบการกดแบบจอยสั่นเลยนะทุกคน มันสั่น มันได้แบบอารมณ์แบบในการแบบเราโดนแบบต่อยเตะใช่ป่ะ มันก็จะได้แบบพลังการสั่นนะครับ โอเค นี่ครับ เสยค้างไป ปึ๊บปึ๊บ นี่ใช้ตรงนี้กดก็ได้ครับผม นี่ตรงนี้เห็นป่ะ นี่ครับ การพุ่งปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ รับโชคไป ขวาซ้ายเตะ อือหือ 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 ง้างไป ยังไง โป้ง จุก จวบ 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 นี่ครับสะบัดผ้าคลุมไป ปุ่มโฮมนะครับ เป็นปุ่มกลับบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มแบบการเข้าการตั้งค่านะ อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับเกมนี้ นี่ เฮ้ย กดผิดครับผม กดไปกดอันตี้เฉย นี่ครับ ล็อก นี่ กดตรงนี้จะเป็นการแบบดึงลงมานะครับ นี่ ไม่ไง ดึงลงครับผม และปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นการแบบสลับหน้านะครับ โอ้ย โดนเลยทุกคน โดนอันติเลยครับ นี่ครับ ตุ้มเข้าไปถึงกับแหลกคา คาเท้าเลยนะครับ นี่ โอเค การเล่นที่ถูกนะครับ นี่ครับ ปุ๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปุ้งทุบ ประมาณนี้ครับผม จอยเกมเป็นยังไงบ้างครับ เฮ้ย มันไม่ได้เข้ากล้องเลยปะเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นหลุดกล้องไป โอเคครับ ถ้าเล่นหลุดกล้องไปก็ขอโทษด้วยนะกันนะครับผม ก็ผมมองผิดพลาดนิดนึงครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผม